คะนี่เลย มีเป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อหยกอย่างงามนะคะ เกศสวยเลยค่ะคุณพี่ขานี่เลย องค์แรกนะคะนี่เลยค่ะ พระสมเด็จนะคะ สีเขียวเนื้อสวยๆองค์นี้เลยนะคะ คุณพี่จะเป็นหลวงพ่อพระสมเด็จนะคะ คุณพี่นี่เลยค่ะหน้ากว้างๆเลยนะคะหนาๆเลยเนาะเป็นพระสมเด็จองค์นี้องค์แรกนะคะ ส่วนองค์ที่สองเนี่ยจะเป็นองค์บางนะคะนี่เลย มีองค์หนากับองค์บางเนาะลูกค้าสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ลูกค้านี่เลย เป็นพระสมเด็จนะคะนี่เลย เกศสวยงามแน่นอนค่ะ ลูกค้าค่ะ พระสมเด็จกันไปแล้วนี่เลย จะมีเป็นหยกเจไดนะคะนี่เลย แหวนมรกตไซส์57มีแบบไหนบ้างแหวนแบบมรกตนะคะ คุณพี่ขาแหวนมรกต
แต่เป็นมอซิซิสนะคะ
จะเป็นมอซิซิตค่ะคุณพี่ขาแต่ออกสีเขียวมรกต
สีมันคล้ายเหมือนมรกตค่ะ
พี่แม็กซ์สีจะเขียวคล้ายแบบมรกตนะไซส์57มีนะ เดี๋ยวแม่ค้าแนะนำนะคะ วงนี้ก็คือฮิตฮอตของร้านเหมือนกันนะ เป็นแหวนมอซิซิตนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแนะนำเนาะพี่แม็กซ์ค่ะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเตรียมสินค้าให้นะคะ โอเคค่ะ คุณพี่ที่ถาม